การเกษตร ตัวที่เห็นนะครับ จะเป็นตัว เครื่องสับกิ่งไม้ท่อนไม้สับต้นกล้วยแล้วก็สับพวกหญ้านะครับ ทางปาล์มทางมะพร้าวนะครับ ตัวที่เห็นจะเป็นรุ่นใส่ รถแทรกเตอร์นะครับ ใส่ PTO นะฮะก็จะมียอย ออกมาต่อตรงนี้นะครับนี่ฮะเชื่อมกับตัวนี้ ตัวนี้ชื่อรุ่น M60 PTO นะฮะ ก็จะมีหน้าป้อนนะครับ ตรงใบมีดนะครับ จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ 20 เซน แล้วก็ความสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะครับ ปากตรงนี้นะฮะ ส่วนใบมีดจะเป็นใบมีด High Speed Steel นะฮะ เหล็กพิเศษนะฮะ จะมีแบบ 2 คมนะครับ แบบล็อกตายตัวนะครับ จะไม่ขยับได้นะนี่คมด้านหนึ่งแล้วก็อีกคมด้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีรุ่น M60 PTO M60 PTO นะครับ เป็นรุ่นธรรมดาใส่เครื่องยนต์7แรงนะฮะ แตกต่างแค่ว่าใส่ ตัว PTO แล้วก็ใส่เครื่องยนต์7แรงนะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 085044 ตัว 641 นะครับ หรือว่าเว็บไซต์นะครับ kslgr.com Facebook ร้านดูดีการเกษตรนะครับ ถ้ารุ่นท็อปของเรานะครับ ก็จะมี รุ่น M100 PTO นะครับ เขาจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็คือความกว้างตัวนั้นนะครับ จะอยู่ที่ 30 เซนสูงประมาณ 17 เซนนะครับ พ่วงกับรถแทรกเตอร์เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ